ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ของเพื่อนๆเยอะมาก แล้วก็อันนี้พูดเลยนะคะว่าคลิปเรียวของเพื่อนๆนี้ไม่เห็นเลยจริงๆ ไม่มีเข้ามาเห็นเพื่อที่จะลงคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ชมย้อนหลังให้ ขอบคุณค่ะ แต่พอดีเมาส์มอย มัวแต่คุยกับพี่ๆเขา ก็เลยไม่มีคอนเทนต์เพื่อที่จะลงคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ชมย้อนหลังให้ ขอบคุณค่ะ ตามทางไม่มีคอนเทนต์ค่ะ ก็เลยต้องมาใช้วิธีไลฟ์สดหาคอนเทนต์ แต่พอดีเมาส์มอย มัวแต่คุยกับพี่ๆเขา ก็เลยไม่มีคอนเทนต์ มันคือไม่รู้เป็นยังไงทำไมเขาไม่ส่งคลิปเรียวให้นะ ที่เขาไม่ส่งคลิปมา 2-3 วันเนี้ย คลิปเรียวของเพื่อนๆไม่มีเข้ามาให้เห็นเลย เราก็เลยต้องแบบใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่นนะ ไม่มีคอนเทนต์จริงๆ ใครมีคอนเทนต์บอกหน่อย อาทิตย์นี้มาดี ยอดวิวก็จะประมาณนั้นค่ะจริงๆ ก็วันนี้ก็เลยไม่มีอะไรลง ก็เลยขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI นะ ที่แบบ ที่ช่วยดัน อันที่จริงอ่ะ การที่เราออกมาไลฟ์หาคอนเทนต์เนี่ย คือแบบน่าจะไม่มีใครเข้า เพราะว่าเราไม่เคยไปดูคนอื่นนี่ค่ะ คลิปมาดีน่าจะมีการดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็เลยมาไลฟ์สด แป๊บเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย 3 วันตั้งแต่วันจันทร์นะ ตั้งแต่วันจันทร์มาน่ะ มันเข้ามา แล้วก็คลิปเรียวของเพื่อนๆไม่เห็นเลย จะพยายามตามทางไม่มีคอนเทนต์ค่ะ ก็เลยต้องมาใช้วิธีไลฟ์สดหาคอนเทนต์ ไม่มีคอนเทนต์จริงๆ ใครมีคอนเทนต์บอกหน่อย อาทิตย์นี้มาดี สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คิดคอนเทนต์ไม่ออก ก็เลยมาไลฟ์สด แป๊บเดียวค่ะ ใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่น เพื่อนๆหลายๆคนเราก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็ มัน200มั่ง300มั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มานะคะตั้งแต่วันจันทร์มานะดีค่ะคลิปมาดีน่าจะมีการดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AR 2-3 วันเนี้ย คลิปเรียวของเพื่อนๆไม่มีเข้ามาให้เห็นเลย เราก็เลยต้องแบบ ใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่นนะคะใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่น เพื่อนๆหลายๆคนเราก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็ มันเรียวให้ก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่า มัน มีแต่ คุณคิดอะไรอยู่เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะ ยังไงก็พยายามกันต่อไปนะเราชาวครีเอเตอร์ พยายามกันต่อไปค่ะเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะ ยังไงก็พยายามกันต่อไปนะเราชาวครีเอเตอร์ พยายามกันต่อไปค่ะที่เรา ออกมาไลฟ์หาคอนเทนต์เนี่ย คือแบบน่าจะไม่มีใครเข้าเพราะว่าเราไม่เคยไปดูคนอื่น200มั่ง300มั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มานะคะตั้งแต่วันจันทร์มานะเห็นเพื่อที่จะลงคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ชมย้อนหลังให้ขอบคุณค่ะ ออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์มันคือ ไม่รู้เป็นยังไงทำไมเขาไม่ส่งคลิปเรียวให้นะ ที่เขาไม่ส่งคลิปค่ะใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่น เพื่อนๆหลายๆคนเราก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็ มันเรียวให้ก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่า มัน มีแต่ คุณคิดอะไรอยู่ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเยอะมากแล้วก็ อันนี้พูดเลยนะคะว่าคลิปเรียวของเพื่อนๆนี้ไม่เห็นเลยจริงๆไม่มีเข้ามายอดวิวสูงสุดของอาทิตย์นี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่500ค่ะ นอกนั้นก็100กว่าๆอะไรกว่าๆแถวๆนี้แหละค่ะ200มั่ง300มั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มานะคะตั้งแต่วันจันทร์มานะที่เรา ออกมาไลฟ์หาคอนเทนต์เนี่ย คือแบบน่าจะไม่มีใครเข้าเพราะว่าเราไม่เคยไปดูคนอื่นเข้าไปดูเพื่อนนะ แค่นี้แหละนะแค่มาบอกว่าหมดคอนเทนต์ก็เลยมาหาคอนที่ค่ะคลิปมาดีน่าจะมีการดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะขอบคุณ Facebook ขอบคุณออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์เขาไลฟ์สด เราไม่ค่อยได้ดูคนอื่นเขาไลฟ์สด เราก็เลยใช้วิธีว่าออกมาไลฟ์สดเพื่อหาคอนเทนต์จริงๆ อาทิตย์นี้เรียวให้ก็ไม่รู้ทำไม เพราะว่า มัน มีแต่ คุณคิดอะไรอยู่200มั่ง300มั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มานะคะ ตั้งแต่วันจันทร์มานะดีค่ะ คลิปมาดีน่าจะมีการดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณเอดีค่ะ คลิปมาดีน่าจะมีการดันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณเอน่าจะแป๊บเดียว นานไม่นานไม่รู้ แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆวันนี้ตันเลิกงานปกติเน้นเพื่อที่จะลงคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ชมย้อนหลังให้ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาจริงๆนะ เช้ากลางวันเย็น คุณคิดอะไรอยู่เข้า2 วัน2 3 3 4 วันเนี้ย3 วันตั้งแต่วันจันทร์นะตั้งแต่วันจันทร์มาน่ะ มันเข้ามาแล้วก็คลิปเรียวของเพื่อนๆไม่เห็นเลย จะพยายามเป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนนะ ยังไงก็พยายามกันต่อไปนะเราชาวครีเอเตอร์ พยายามกันต่อไปค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็เลยมาไลฟ์สดแป๊บเดียวค่ะ 2-3 วันเนี้ยคลิปเรียวของเพื่อนๆไม่มีเข้ามาให้เห็นเลย เราก็เลยต้องแบบ ใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่นนะเข้าไปดูเพื่อนนะ แค่นี้แหละนะแค่มาบอกว่าหมดคอนเทนต์ก็เลยมาหาคอนเทนต์ยอดวิวก็จะประมาณนั้นค่ะจริงๆก็วันนี้ก็เลย ไม่มีอะไรลงก็เลยที่เข้ามาจริงๆนะ เช้ากลางวันเย็น คุณคิดอะไรอยู่เข้า2 วัน2 3 3 3น่าจะแป๊บเดียว นานไม่นานไม่รู้ แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆวันนี้ตันเลิกงานปกติเรียวให้ก็ไม่รู้ทำไมเพราะว่า มัน มีแต่ คุณคิดอะไรอยู่ ออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์ไม่มีคอนเทนต์จริงๆใครมีคอนเทนต์บอกหน่อย อาทิตย์นี้มาดีขอบคุณค่ะ 2-3 วันเนี้ยคลิปเรียวของเพื่อนๆไม่มีเข้ามาให้เห็นเลย เราก็เลยต้องแบบ ใช้วิธีไปหาเพื่อนทางอื่นนะ แต่พอดีเมาส์มอย มัวแต่คุยกับพี่ๆเขา ก็เลยไม่มีคอนเทนต์ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI นะที่แบบ ที่ดันที่ช่วยดัน อันที่จริงอ่ะการออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์ออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์ของเพื่อนๆเยอะมากแล้วก็ อันนี้พูดเลยนะคะว่าคลิปเรียวของเพื่อนๆนี้ไม่เห็นเลยจริงๆไม่มีเข้ามา200มั่ง300มั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มานะคะตั้งแต่วันจันทร์มานะออกมาหาคอนเทนต์เฉยๆ บางคืนเนี่ยช่วงนี้นอนดึกเพราะคอมเมนต์4 วันเนี่ย3 วันตั้งแต่วันจันทร์นะตั้งแต่วันจันทร์มาน่ะ มันเข้ามาแล้วก็คลิปเรียวของเพื่อนๆไม่เห็นเลย